สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้วิชาโหราศาสตร์กันนะคะในหัวข้อดาวโรงศพนะคะ ดาวโรงศพนี้เนี่ยนะคะก็เป็นชื่อที่อาจจะดูน่ากลัวแต่ความหมายนี้ดีมากเลยนะคะก็คือเป็นความหมายที่ ส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนั่นเองนะคะ แล้วก็สิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเจ้าชะตาเนี่ย จะคุ้มครองในสี่มุมนะคะสี่มุมทั้งนี้ก็จะต้อง ตรงตามกฎเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้ กฎเกณฑ์เหล่านั้นเนี่ยนะคะก็คือ หนึ่ง จะต้องมีดาวนะคะ อยู่ครบสี่มุมนะคะแล้ว ในสี่มุมนี้ราศีนี้ก็ต้องฟิกด้วยนะคะก็คือต้องมีดาวอยู่ในราศีเมถุน ราศีสิงห์ ราศีธนูและก็ราศีกุม หนึ่งละนะคะนี่คือกฎเกณฑ์ สองจะต้องมีลัคนา อยู่ในราศีมังกรหรือลัคนาอยู่ในราศีกรกฎ อ่าทีนี้ ความจริงกฎเกณฑ์มันเป็นแบบนี้นะคะแต่ว่า ถ้าท่านไม่มีลัคนานะคะไม่มีลัคนาอยู่ในราศีมังกรหรือราศีกรกฎ ท่านมีดาวเคราะห์ มีดาวนะคะอยู่ในราศีกรกฎหรือว่าอยู่ในราศีมังกร อย่างนี้ก็เข้าข่ายเข้ากฎเกณฑ์เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าท่านไม่มีดาวนะคะไม่มีดาวอยู่ในสองเรือนนี้ คือราศีกรกฎราศีมังกรเลย แต่เมื่อใดที่ดาวพระเคราะห์โคจรมาเข้าสู่ราศีกรกฎเข้าสู่ราศีมังกร ก็จะได้รับอิทธิพลนี้เช่นกันนะคะ หรือไม่หรือไม่ลัคนาจรก็ได้นะคะลัคนาจร เข้ามาสู่ราศีกรกฎ เข้ามาสู่ราศีมังกร ก็ได้รับอิทธิพลเช่นกันนะคะ ทีนี้ เรามากล่าวเรื่องความหมายกันดีกว่าความหมายที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาคุ้มครองเขาคุ้มครองอะไร เขาคุ้มครองตามความหมายของเรือนเลยค่ะ ก็คือคุ้มครองเรือนกระดุมพระ คุ้มครองเรือนอริ คุ้มครองเรือนมรณะ แล้วก็คุ้มครองเรือนวินาศนะคะ ในลักษณะไหน คุ้มครองให้เจ้าชะตา เรือนกระดุมพระก็คือให้เจ้าชะตามีเงินมีทองใช้ไม่ขาดสายไม่ขาดมือนะคะไม่ลำบากไม่ตกอับ อยู่รอดปลอดภัยอยู่นะคะไม่ถึงขั้นกับจะไม่มีกินอย่างนั้นไม่ใช่นะคะก็คือคุ้มครอง ให้เราอยู่รอดปลอดภัยในเรื่องการเงินนั่นเอง สอง คุ้มครองในเรือนอริ ก็คุ้มครองเรานะคะ จากศัตรูนะคะ ไม่ให้มีศัตรู ทำอันตรายเจ้าชะตาได้ นะคะ หรือ ศัตรูนะคะก็กลับกลายไปเป็นมิตรได้อย่างเงี้ยนะคะ หรือปัญหาอุปสรรคใดๆนะคะ ก็จะ คลี่คลายโดยง่ายหรือมีผู้ช่วยเหลือ หรือทำให้มรายหายสิ้นไปนะคะอันนี้ก็คือคุ้มครองเราขจัดปัดเป่าไม่ให้เกิดปัญหาอุปสรรคใหญ่ๆในชีวิตนั่นเองนะคะ ทีนี้ แล้ว คุ้มครองเรือนมรณะอย่างไร ก็ช่วยให้เจ้าชะตาเนี่ยนะคะ มีอายุยืนยืนเนี่ยนะคะ ปลอดภัย ไม่ไม่ได้รับอันตรายอะไรได้ง่ายๆเนี่ยนะคะก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ดี และก็ยังส่งผลให้เจ้าชะตา มีมรดกตกทอดหรือเก็บทรัพย์สมบัติไว้ได้ดีนะคะ เก็บไว้เป็นมรดกก็ได้เนี่ยนะคะก็จะมีเงินนะคะก็คือมีเงินเก็บทรัพย์สินได้ดีแล้วสุดท้ายเนี่ยนะคะคุ้มครองในเรือนวินาศก็คือปกป้องเจ้าชะตาไม่ให้ได้รับอันตราย จาก สัตว์ใหญ่หรือว่าศัตรูที่ น่ากลัว ศัตรูที่มีพละกำลังเยอะอะไรเงี้ย ก็จะขจัดปัดเป่าความวิบัติความสูญเสียความหายนะให้ออกไปเนี่ยนะคะ โดยที่ ช่วยให้เราผ่านพ้นหรือว่า เจออุปสรรคปัญหาชีวิตให้น้อยลงเนี่ยนะคะให้แบบแก้ไขคลี่คลายไปได้โดยดีนั่นเองนะคะ นอกจากนี้เนี่ยนะคะในเรือนนี้ยังส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยจะมี เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พลังเรา ให้อำนาจให้ให้เราเนี่ย มี เขาเรียกว่าไงมี sixth sense มีญาณนะคะที่จะรับรู้ ที่จะ อ่านใจออกเนี่ยนะคะหรือมี อ่านเขาเรียกว่ายังไงอ่ะดูเห็นว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในภายภาคหน้าอะไรเงี้ย ก็คาดเดาเหตุการณ์ได้ถูกแม่นยำอย่างเงี้ยแล้วก็จะช่วยให้เราปลอดภัย นะคะจากอันตรายทั้งปวงได้ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะสิ่งที่ดีทีนี้ถ้าเป็นความหมายของคนที่ไม่ได้มีลัคนา อยู่ใน ราศีกรกฎและก็ราศีมังกร แต่ลัคนาอยู่ที่อื่นเนี่ยความหมายมันจะเป็นอย่างไร ความหมายก็จะเป็นไปตามเรือนนะคะ ของคนที่ลัคนาราศีนั้น ยกตัวอย่างคนลัคนาราศีเมษเนี่ยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ จะคุ้มครองเขาเนี่ย ในเรือนสหัชชะแทนนะคะอ่านะคะแล้วก็ในเรือนปุตตะแทน ในเรือนสุภะแทนแล้วก็ในเรือนลาภะเห็นไหมคะ อ่าก็ จะเป็นสสหัชชะปุตตะนะคะ แล้วก็ สุภะแล้วก็ลาภะแทนนะคะจะไม่ได้ตรงตามที่ ลัคนาราศีกรกฎหรือว่าราศีมังกรแล้วนะคะมันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้แทน ความหมายก็จะไปคุ้มครองในสี่เรือนตามความหมายของคนที่ มีลัคนาอยู่ที่ไหนเนี่ยนะคะก็ไปตามนั้นแต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ในดวงชะตาเขาจะต้องมีดาวเคราะห์อยู่ในราศีกรกฎหรือราศีมังกรด้วยนะคะถึงจะได้รับอิทธิพล จาก ความหมายดีๆของ ดาวโลงศพนี้นะคะถ้าอย่างนั้นก็จะเหมือน ไม่ได้รับอะไรเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มองเห็นนะคะก็เป็นความรู้ดีๆนะคะทางโหราศาสตร์ก็เป็นกฎเป็นเกร็ด นะคะกฎเกณฑ์ทางโหราศาสตร์เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยทางโหราศาสตร์ที่ให้เราเรียนรู้ไปนะคะก็ค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านมีความสุข มีสติในการใช้ชีวิตนะคะอย่าลืมไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนากันนะคะเป็นการสะสมบุญแล้วก็ช่วยให้ท่านปลอดภัยแคล้วคลาดนะคะมีกำลังใจดี นะคะในการดำรงชีวิตนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ